สวัสดีครับท่านผู้ชม ระหว่างที่แอดได้มาเจอนะครับ โขงช้างป่า โขงใหญ่มากนะครับ ซึ่งโขงนี้เป็นโขงแม่ด้วนแม่หางสั้นนะครับ รวมโขงกัน ก่อนที่สมาชิกส่วนใหญ่นะครับกำลังกินโป่ง แต่มีพี่สาวกับน้องชายนะครับ คู่หนึ่งไม่สนใจที่จะกินโป่งกันเลยนะครับ ไม่รู้งอแงอะไรกันนะครับ หยอกล้อกันดูครับสมาชิกที่เหลือของแม่ด้วนแม่หางสั้นนะครับ พาสมาชิกและเด็กๆพายเล็กพายน้อยกินโป่งกันอยู่ดูครับ ซึ่งมาทราบว่าเป็นแฝดพายกุญชรนะครับ กับพี่สาวแม่พังสร้อยสุวรรณหรือเจเจนะครับ ไม่สนใจที่จะกินโป่งกันนะครับพี่ดูนะครับ พี่กับน้อง พี่สาวกับน้องชายคู่นี้น้องชายก็ไม่ยอมพี่นะครับ ดูครับ พี่สาวก็ไม่ยอมน้องก็จะสั่งสอนกันหน่อยนะครับ รู้สึกน้องชายคนนี้ก็ตัวตึงทีเดียวนะครับ ไม่ยอมลดละจะเอาชนะพี่สาวแม่พังเจเจให้ได้เลยนะครับ แม่พังสร้อยสุวรรณดูครับ มีการถีบเท้าหลังด้วยนะครับ ทีนี้
เช็คเลยครับ
ดูครับ พี่สาวหัวร้อนแล้วครับ เจเจ เจก็ไม่ยอมครับ อุ้ยดูเสียงร้องนะครับ เท้าหลังนะครับ ถีบเท้าหลังอีกนะครับ แม่พังสร้อยสุวรรณตัวตึงดูแลโขง ให้โขงแม่ด้วนน้องเวหานะครับ น้องเวหาก็มีนะครับ แฝดกุญชร ทีนี้เหมือนอาการจะสงบลงนะครับ พายแฝดกุญชรยังไม่ยอมกินโป่งกันเลยนะครับ จนสมาชิกทั้งโขงนะครับ จะกินอิ่มกันแล้วนะครับ มียกสองกันต่อนะครับ แม่พังเจเจแม่สร้อยถีบเท้าหลังโดนดึงหาง น้องชายดึงหางนะครับ